ค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดาพามาตามแม่บ้านของลุงนอนนา แม่บ้านของลุงนอนนางวดที่ผ่านมาเข้าหนึ่งหกตรงตรงๆเด้อค่ะ มื้อนี้แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้าย แม่เพิ่นฝันพี่น้องฝันว่าผีแม่หม้ายมาบอกเลขพี่น้อง เฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นฝันจังใด ผีแม่หม้ายมาบอกเลขตัวใด ไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ ค่ะแม่บ้านของลุงนาเพิ่นฝันเด้อค่ะฝันเมื่อคืนนี้ เพิ่นก็บ่สะดวกออกกล้องเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี ว่าบางคนก็ว่าเอ้าแม่น้องณดาแม่เพิ่นบ่สะดวกออกกล้องคือบ่เอาเสียงพี่น้องเพิ่นบ่สะดวกทั้งเสียงทั้งอันนี้พี่น้องแม่น้องดาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเพิ่นไหมค่ะบ่แม่นว่าแม่น้องดาสิไปถ่ายแบบ มั่วซั่วแบบนี้ไหมคะสมมุติว่าเฮาเพิ่นบ่เต็มใจที่จะออกแม่นบ่ค่ะหรือบ่ให้เสียงนี่แม่น้องดาก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเพิ่นแต่ก็บ่เป็นหยังหลายแม่แม่ เอฟ ซี ขอให้เลขเพิ่นเข้าก็เป็นพอพี่น้องแต่ว่าตัวเลขของแม่เพิ่นเพิ่นบ่เพิ่นบ่ห่วงเด้อค่ะเด้อเพิ่นให้แม่น้องดามาแล้วพี่น้องเพิ่นฝันเมื่อคืนนี้ เพิ่นอันนี้เขาความฝันของแม่เพิ่นแล้วเนาะค่ะเพิ่นฝันว่าผีแม่หม้ายพี่น้อง หอบลูกหอบเต้ามาขอข้าวพี่น้องมาขอข้าวอยู่ในเฮือนเพิ่น เพิ่นฝันว่าผีแม่หม้ายอุ้มลูกพี่น้องมาขอข้าวอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องและเพิ่นได้เอาข้าวเอาน้ำให้แล้ว ผีแม่หม้ายบอกเลขเพิ่นพี่น้อง บอกเป็นตัวแล้วเพิ่นกลับพากันกลับ เพราะว่าเพิ่นว่าเป็นมีแต่แม่ยิงไหมคะมีแต่แม่ยิงอ้อยต้อยเพิ่นว่าเป็นผีแม่หม้ายเด้อค่ะเพิ่นฝันส่ำนี้ไหมคะเพิ่นบ่ได้ฝันหลายหยังเลยเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ฟ้าวไปตัดอ้อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เล่าส่ำนี้เพิ่นก็บอกว่า เอาตัวเลขไปเลยลูก ความฝันแม่ก็ฝันส่ำนี้เพิ่นฝันน้อยๆเลยพี่น้องเพิ่นฝันว่าผีแม่หม้ายมาขอข้าวหอบลูกหอบ เต้ามาขอข้าวแล้วเพิ่นก็เอาข้าวเอาหนังให้ แล้วผีแม่หม้ายก็ บอกว่าบ่มีหยังตอบแทนเด้อมีแต่ตัวเลขให้ลองไปซื้อเอาเด้อเพิ่นบอกพี่น้องเด้อค่ะตัวเลขของ ผีแม่หม้ายให้มาพี่น้อง นี่เด้อค่ะเลขกัน เมื่อคืนนี้เพิ่นฝันว่าผีแม่หม้ายหอบลูกหอบเต้ามาขอข้าวอยู่เฮือนเพิ่นพี่น้องพอที่นี่มาขอข้าวแล้วเพิ่นก็เอาข้าวเอาน้ำให้แล้วผีแม่หม้ายบอกว่าบ่มีหยังตอบแทนแม่เพิ่นก็เลยให้เลขมาเจ็ดแปดกับแปดศูนย์เด้อค่ะเด้อส่วนสี่ศูนย์คือคลิปแรกพี่น้องคลิปแรกที่แม่เพิ่นให้แม่น้องดาคือเพิ่นไปงานศพ ญาติพี่น้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อายุสี่สิบฟ้าโล่งกับศูนย์สี่แม่พี่น้องมันแม่ดาเอาลงในคลิปเดียวกันเด้อค่ะส่วนบ้านเลขที่แม่เพิ่นคือหนึ่งแปดทับสามพี่น้อง บ้านเลขที่ของ แม่บ้านของลุงนอนนาที่ว่าที่ว่าผีมาขอเขาพี่น้องผีแม่หม้ายมาขอเขาเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ฝันหลายเพิ่นฝันส่ำนี้พี่น้องเพิ่นก็ตื่นเพิ่นก็เลยบ่รู้ว่ามันสิออกบ่หรือจังใดแต่ว่าผีแม่หม้ายบอกว่าบ่มีหยังตอบแทน เพราะเพิ่นเอาข้าวเอาหยังให้แล้วแม่ค่ะ มีแต่แม่ยิงเพิ่นออกมาเป็น เป็นสิบกว่าคนพี่น้องมีแต่แม่หญิงอ้อยต้อยถือกระตากระบุงพี่น้องเพิ่นก็เลยรู้ว่าเป็นผีแม่หม้าย มาขออยู่บ้านเลขที่คือหนึ่งแปดทับสามพี่น้อง มันมีคนหนึ่งพี่น้องผีแม่หม้ายมาสิบกว่าคนแต่มีคนหนึ่งบอกว่าซื้อลองซื้อเลขเด้อเลขฮะเลขสิออกเจ็ดแปดกับแปดศูนย์พี่น้องให้แม่ เอฟ ซี ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะอันนี้ก็ความฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็เล่าสู่ฟัง แต่คือว่าพี่น้องเพิ่นก็บ่สะดวกให้เฮา ถ่ายคลิปเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังพี่น้องเพราะว่าหยังเพิ่นก็เอาตัวเลขมาให้แม่น้องดาแล้วก็ เว้าความฝันให้แม่น้องดาฟังก็ให้แม่น้องดามา เล่าสู่แม่แม่ เอฟ ซี ฟัง บางคนเพิ่นก็บ่เข้าใจเนาะค่ะว่าแม่น้องดาทำไมไม่ เขาไม่สะดวกออกกล้องก็ให้เอาเสียงเลยพี่น้องก็คือเพิ่นบ่สะดวกไหมคะจะให้หนูว่าจังไดพี่น้องคำว่าเพิ่นบ่สะดวกหนูก็บ่อยากไปก้าวก่ายเพิ่นพี่น้อง ถือว่าเพิ่นแต่เพิ่นเป็นคนบ่ห่วงตัวเลขเด้อค่ะเพิ่นมีเพิ่นฝันจังไดเพิ่นก็สิมาเล่าสู่ฟัง เลขเพิ่นก็มีซ้ำนี่พี่น้องฝันเมื่อคืนนี่เด้อค่ะเลขเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เสี่ยงฝันคืนวันที่สิบสี่พี่น้องมื้อนี้วันที่สิบห้าพี่น้อง นี่เด้อค่ะเลขของเพิ่นคือ เจ็ดแปดผีแม่หม้ายบอกเลขจะออกเจ็ดแปดแปดศูนย์ส่วนสี่ศูนย์คือ ตัวเลขคลิปแรกพี่น้องคลิปแรกที่แม่น้องดาลงไปต่องวด อ่ะ เพิ่นว่าซีนเพิ่นบ่ได้ฝันเด้อค่ะเพิ่นไปอัน เพิ่นไปงานศพญาติพี่น้องเพิ่นอายุคนเสียชีวิตคืออายุสี่สิบ ฝาโลงศูนย์สี่พี่น้องเพิ่นก็เลยแมงดาก็เลยเอารวมกันในคลิปเดียวกันเลยโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ บ้านเลขที่ที่ผีแม่หม้ายมาขอเขาคือหนึ่งแปดทับสามพี่น้องเอ้าจะได้ก็ ขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ให้ แนวทางมาพี่น้องมักก็ซื้อบ่มักบ่ต้องซื้อเด้อค่ะความเพิ่นความฝันเพิ่นก็ฝันบ่หลายฝันส่ำนี้พี่น้องก็ลองๆเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นเข้าหนึ่งหกตรงๆพี่น้อง งวดนี้ผีแม่หม้ายมาบอกเลขเนาะค่ะเนาะเอ้าขอบคุณแม่เพิ่นหลายๆที่ให้แนวทางขอให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภ กับแม่บ้านลุงนอนนานะคะ กกหมกเฟืองไหมพี่น้อง กกหมกเฟืองต้นน้อยๆหนึ่ง